นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยในรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยววาไรตี้ที่ให้ทั้งความรู้ ความสนุกสนาน และความบันเทิงค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย และจังหวัดตาก ไปสัมผัสวิถีชุมชน เยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ไปไหว้พระ และเดินช้อปปิ้งบนถนนวัฒนธรรมเก่าแก่ค่ะ แต่สำหรับบรรยากาศจะเป็นอย่างไร และเราจะไปที่ไหนบ้างนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับทริปนี้เราได้รับการเชื้อเชิญจากมหาวิทยาลัยนเรศวร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีรธร บุญยรัตพันธ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวร ที่จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ เส้นทางท่องเที่ยวภาคเหนือตอนล่าง ภายใต้แนวคิด 5 จังหวัดสักครั้งในชีวิต แต่ทริปนี้เรามีโอกาสไปแค่ 3 จังหวัด คือพิษณุโลก สุโขทัย และตาก ด้วยเหตุผลของเวลาที่จำกัดค่ะ
5 จังหวัดสักครั้งในชีวิต
สถานที่แห่งแรกที่แวะเยี่ยมชมคือโรงงานบางแก้วเซรามิก ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลปลักแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก โดยนายอัศวินนินเต่า สมาชิกสภาจังหวัดเขต อำเภอบางระกำ เป็นผู้ริเริ่มนำภาพสุนัขพันธุ์บางแก้ว มาติดกับภาชนะเซรามิก เช่นแก้วน้ำชา กาแฟ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ในสินค้าโอท็อปของอำเภอบางระกำ สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นถิ่นกำเนิดของสุนัขไทยพันธุ์บางแก้วนะครับ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับ จังหวัดพิษณุโลกและก็ประเทศไทย เราจึงผลิตเซรามิกภายใต้โลโก้หรือแบรนด์บางแก้วครับ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเป็นของที่ระลึกของฝากประจำจังหวัดพิษณุโลกถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของดีหนึ่งเดียวในเมืองไทยครับ
เพราะอะไรอาจารย์ถึงได้คิดจะทำกับเซรามิกอันนี้อะคะ
ก็บางคนก็อยากได้บางแก้วแต่ไม่ต้องการความเป็นสุนัขตัวเป็นๆก็เอาเป็น แก้วเป็นชุดน้ำชากาแฟที่มีสุนัขบางแก้วติดอยู่ที่เซรามิกเอาไปฝากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในวาระต่างๆ
ปัจจุบันแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆนี่คิดออกมากี่แบบกี่ลายแล้วคะแบบภาชนะที่ทำอะค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็มีหลายแบบครับแต่ที่หลักๆก็จะเป็นพวกชุดน้ำชากาแฟนะครับ แก้วชนิดต่างๆ เพราะว่ามันจะสะดวกแล้วก็ใส่โลโก้ง่ายใส่ข้อความเอาไปฝากเพื่อนฝูงครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นในเรื่องของเป็นของที่ระลึกของฝาก
ในความตั้งใจอันนี้เนี่ยเราอยากจะเหมือนว่าสร้างเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์แล้วก็ให้ช่วยเหลือกับชุมชนยังไงบ้างอะคะ
ตรงนี้คือจริงๆเนี่ยเราอยากให้เป็นจุด เรียนรู้กระบวนการผลิตเซรามิก เพราะว่าเราเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้กระบวนการผลิตเซรามิกแล้วก็สร้างงานสร้างรายได้และที่สำคัญคือสร้างชื่อเสียงให้กับตัว จังหวัดพิษณุโลกครับ
จากที่ทำมาประมาณสัก5-6 ปีที่ผ่านมาเป็นที่พอใจหรือยังคะผลเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็อยากให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางกับบุคคลทั่วไปเหมือนเซรามิกที่อื่นเขาเมื่อเอ่ยถึงเซรามิกโลโก้บางแก้วก็อยากให้ถึงนึกถึงบางแก้วเซรามิกของอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกบ้างครับ
เราออกจากตัวจังหวัดพิษณุโลกเดินทางไปยังจังหวัดสุโขทัย และพลาดไม่ได้เมื่อมาจังหวัดสุโขทัยจะต้องแวะต้องชมความงดงามย้อนประวัติศาสตร์ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นโบราณสถานกรุงสุโขทัย ศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย ภายในยังเหลือร่องรอยพระราชวังและวัดอีก 26 แห่ง วัดที่ใหญ่ที่สุดคือวัดมหาธาตุอุทยานแห่งนี้ ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากร และองค์การยูเนสโกยังได้ประกาศให้เป็นมรดกโลก เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 ค่ะ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยา ไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย มหัศจรรย์เมืองไทย จะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้
เราแวะมาดื่มกาแฟที่ร้านนานาสิน ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองขึ้นชื่อของจังหวัดสุโขทัย อย่างเครื่องเงิน ผ้าทอ และเครื่องสังคโลก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย โดยมีคุณชิดนุชาสุตานันท์เป็นเจ้าของร้านค่ะ
ได้จากแรงบันดาลใจนะครับของครอบครัวก่อนนะครับอันดับแรกก็คือร้านผมเนี่ยเริ่มมาจากการผลิตฝ้ายแล้วก็เครื่องมือเกี่ยวกับการทอผ้าของชุมชนลาพวนที่นี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับ ทางครอบครัวเนี่ยก็มีร้านกาแฟด้วยดั้งเดิมเป็นกาแฟถุงหิ้ว นะครับแล้วคราวนี้เนี่ย เราก็เลยมันห่างหายไปจากบรรพบุรุษนะครับที่เขาเริ่ม ล้มหายตายจากไปผมก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็เอามารวมระหว่างกาแฟนะครับกับผ้าทอเนี่ยครับ เอามารวมไว้ด้วยกันโดยอยู่ในร้านนี้เป็นร้านเดียวแล้วก็บวกกับว่าผมเนี่ย มีความสนใจในเรื่องการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับก็เลยเข้าไปร่วมกลุ่มกับทาง สุโขทัยนะครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากผู้ใหญ่ในสุโขทัยก็คือ ได้ไอเดีย มาร่วมกับร้านกาแฟแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในชุมชน นะครับก็เลยได้ร้านนี้ขึ้นมากำเนิดร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยส่วนตัวแล้วร้านเราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ผลิตโดยตรงนะครับแต่จุดประสงค์ของเราคือเป็นจุดที่จะกระจายนักท่องเที่ยวไปสู่แหล่งสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเครื่องเงิน แล้วก็เครื่องทองสังคโลกผ้าทอนะครับที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุโขทัยของเรา นะครับก็คือสามารถหาข้อมูลได้ที่ร้านของเรานี่เองนะครับ
หลังจากนั้นเราเดินทางมาชมการทำเครื่องสังคโลกที่ประเสริฐแอนติก แหล่งเรียนรู้งานปั้นเครื่องสังคโลก บ้านเกาะน้อย หมู่ 5 ตำบลหนองอ้อ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ชมเตาเผาสังคโลกโบราณที่เก่าแก่ และยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองปั้นเครื่องสังคโลกอีกด้วยค่ะ
ผมผู้ใหญ่บ้านเกาะน้อยหมู่ที่5นะครับผม ก็จะมีงานของคุณลุงประเสริฐนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องสังคโลกนะครับของบ้านเกาะน้อยหมู่ที่5ซึ่งเครื่องสังคโลกนี้นะครับบ้านคุณลุงประเสริฐเนี่ย แกได้ ทำการ คิดค้นการ ปั้นและเผา ซึ่ง ท่านได้ทำแนวจากของเก่าคือตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ซึ่ง สมัยสุโขทัยนะครับก็จะเน้นเป็นลายปลานะครับลายปลาแล้วก็ ลายไทย นะครับจริงๆแล้วจะมี ลาย เป็นลายสีนะซึ่งเป็นสีทองสี อย่างอื่นก็มีนะครับ แต่ที่บ้านคุณลุงเสริฐนะครับจะเน้นเป็นลายปลาแล้วก็ลายไทยซึ่งเน้นเป็น ใช้เปลือกไม้ผสมกับดินเผานะครับ ซึ่งนะครับ ทางสังคโลกของคุณลุงประเสริฐเนี่ยจะตั้งอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์ เตาโบราณนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้จะใช้ เตาโบราณเนี่ยเผาของสมัยก่อนนะครับซึ่ง ถ้าผมจำได้ที่คนแก่คนเฒ่าเล่าเนี่ยก็ประมาณสัก 700-800 ปีที่ผ่านมานะครับตรงนี้จะเป็นเตาเผาขนาดใหญ่ แล้วคุณลุงประเสริฐก็เลยจับงานตรงนี้มานะครับเพื่อเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ได้รวบรวมเอา คนในหมู่บ้านประมาณ30ครัวเรือน รู้สึกว่า30กว่าปี มาแล้วนะครับที่แก ได้เริ่มงานตรงนี้นะครับเผาจน ตอนนี้แกตั้งกลุ่มได้แล้วแล้วก็ได้แยกย้ายคือไปทำเป็นจุดคือแต่ละบ้านนะครับซึ่งแต่ละจุดก็จะมี เป็นแนวเป็นเนี่ยประมาณอีก 4-5 หลังคาที่ทำในจุดนี้นะครับ
เรานั่งรถอีแตนเพื่อไปชมการสานกล่องข้าวและของที่ระลึกที่ทำจากใบตาล ที่บ้านแม่ทุเลา ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม ซึ่งเป็นวิถีและภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำรายได้ให้กับชุมชน ทั้งจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยตรง และรายได้ทางอ้อม ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสวิถีท้องถิ่นค่ะ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล
และอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวโดยชุมชนก็คือการแสดงรำกลองสะบัดชัย ที่ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม โดยทางชุมชนได้สาธิตการแสดงให้พวกเราได้ชมและบันทึกภาพ ที่บริเวณหน้าวัดทานชะอม วัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากบริษัทประชารัฐรักษามัคคีสุโขทัยวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนะคะ วันนี้นะคะจากข้างหลังนะคะเราก็จะเห็นภาพของการแสดงนะคะลำกองสะบัดชัยนะคะ ของตำบลไทยชนะศึกค่ะ นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ทางบริษัทประชารัฐรักษามัคคีสุโขทัยเราได้มีบทบาทนะคะ ในการประสานงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ในการจัดทำกิจกรรมโครงการท่องเที่ยวนะคะ5จังหวัดนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะในการที่ 5 จังหวัดเนี่ยจะได้มา ทำงานร่วมกัน แล้วก็เป็นตัวอย่างของท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ ซึ่งบริษัทประชารัฐรักษามัคคีเนี่ยก็มีการสนับสนุนเกี่ยวกับกลุ่มงานด้านท่องเที่ยวโดยชุมชนอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้ได้พาทุกท่านนะคะมาที่ตำบลไทยชนะศึกนะคะ เราก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวการแสดงต่างๆ สถานที่สำคัญในที่นี่นะคะ เพื่อที่จะทำให้ชุมชนนะคะ เกิดรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่ตำบลไทยชนะศึกของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สถานีตำรวจภูธรคูคต สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 มีพื้นที่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า ถนนลำลูกกา ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันมีพันตำรวจเอกเอกนิรุต วันสิริภักดิ์ เป็นผู้กำกับการดูแลรับผิดชอบ พื้นที่สภ.คูคต และพื้นที่ใกล้เคียงโดยรอบ ปัจจุบันมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ปัญหาการโจรกรรมรถจักรยานยนต์จึงเพิ่มมากขึ้น พันตำรวจเอกเอกนิรุต วันสิริภักดิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคูคต ห่วงใยประชาชน และได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว หากรถจักรยานยนต์ของตนถูกโจรกรรม ก็จะกระทบการดำรงชีวิตอย่างมาก สภ.คูคต จึงได้ทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ และรู้เท่าทันคนร้าย เพื่อเพิ่มความระมัดระวังรถจักรยานยนต์ ไม่ให้ถูกโจรกรรมหายไปโดยง่าย โดยมีข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้รถหายเช่น ไม่จอดรถในที่เปลี่ยว ที่มืด จุดลับตา จอดในสถานที่ที่มีการรักษาความปลอดภัยที่ดี มีกล้องวงจรปิด ล็อกดิสเบรก ล็อกคลัตช์ ล็อกโซ่ ล็อกสายยูทุกครั้งเพื่อถ่วงเวลาให้โจรกรรมยากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโครงการตำรวจล็อกรถให้ เมื่อพบว่ารถจักรยานยนต์ที่จอดในจุดเสี่ยง และไม่มีการล็อกคอหรือล็อกเพิ่มเติม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะไปล็อกรถให้ แล้วทิ้งเบอร์โทรไว้ เมื่อเจ้าของรถกลับมา ก็สามารถโทรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาปลดล็อกให้ทันที
ครับก็ ในนามของสถานีตำรวจภูธรคูคตนะครับก็ขอฝาก ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่ได้รับชม คลิปในเรื่องของการป้องกันการโจรกรรมรถหายนะครับ ก็อยากให้ตระหนักถึงความสำคัญการ หวงแหนทรัพย์สินของตนเองนะครับเนื่องจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่วนหนึ่งในการที่จะออก ตรวจตราป้องกันเหตุนะครับแต่เนื่องจาก ตัวเลขสถิติที่เราเฝ้าติดตามมาหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ ตัวเลขของรถหายเนี่ยมีเพิ่มขึ้นอย่างมากอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่า คนร้ายเนี่ยมักจะอาศัย ช่องโอกาสในเรื่องของสถานที่นะครับแล้วก็ความอ่อนแอของการป้องกันนะครับซึ่งผมให้ความสำคัญในเรื่องของการเพิ่มความเข้มแข็งของการให้การป้องกันนะครับในการล็อกรถนะครับ หลังจากที่ผมได้ดูตัว ในกล้องวงจรปิดนะครับที่คนร้ายพยายามจะ ขโมยรถในแต่ละครั้งเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย คนร้ายเนี่ยสามารถ ขโมยรถได้อย่างง่ายดายนะครับเมื่อ ท่านเนี่ยล็อกคอล็อกกุญแจนะครับที่ตัวกุญแจสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้าหากท่านเริ่ม เพิ่มการล็อกโดยใช้สายยูนะครับล็อกดิสเบรกหรือล็อกโซ่นะฮะคนร้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอาไปอย่างรวดเร็วนะครับ มีความพยายามใช้เวลาหลายนาทีนะครับจนในที่สุดเนี่ย คนร้ายเนี่ยก็เลิก ที่จะเอาขโมยรถคันนี้นะครับแต่ก็มีปรากฏคลิปว่าในคืนเดียวกันคนร้ายกลุ่มนี้ก็ไปเอาอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้ล็อกสายยูนะครับซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเรามีเพิ่มการป้องกันที่ตัวรถเพิ่มเติมเนี่ย จะลดโอกาสที่รถของท่านจะหายนะครับทรัพย์สินของท่านตอนนี้รถจักรยานยนต์เนี่ยคันหนึ่งมูลค่า เป็นแสนนะครับตัวล็อกสายยูเนี่ยมูลค่าไม่เท่าไหร่นะครับซึ่งในเวลาอันใกล้นี้นะครับทางสภ.คูคตเองเนี่ยก็จะมีโครงการตำรวจล็อกรถให้นะครับถ้าพบรถจักรยานยนต์เนี่ยที่จอดอยู่ในจุดเสี่ยง นะครับแล้วไม่มีการล็อกคอหรือว่าไม่มีการล็อกเพิ่มเติมตำรวจก็จะไปล็อกรถให้นะครับถ้าเจ้าของกลับมาก็จะติดเบอร์โทรไว้นะครับเป็นการกระตุ้นความสนใจในการที่จะล็อกรถไปอีกแนวทางหนึ่งนะครับก็ ทางเจ้าที่ตำรวจเองนะครับพยายามทุกวิถีทางนะครับที่จะป้องกันเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับ
วัดบ้านไร่ทำพิธีพุทธาภิเษกเททองหล่อรูปเหมือนพร้อมพิธีปลุกเสกพระผงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พิธีเททองหล่อและพุทธาภิเษกรูปเหมือนพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีขนาดหน้าตัก 19 เมตรขนาดความสูง 27 เมตรหล่อด้วยเนื้อทองเหลืองในท่านั่งยองๆถือไม้ค้อหัวโดยมีศิลปิน ประติมากรรม สถาปัตยกรรมขั้นครูออกแบบ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 300 ล้านบาท ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 3 ปี งานพิธีกรรมครั้งนี้ มีนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธาน มีพระเทพวิสุทธิเมธี รองเจ้าคณะภาค 11 วัดเทพธิดารามวรวิหารกรุงเทพ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระภาวนาประชานาถเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด ร่วมในพิธีเททองหล่อ ทางวัดยังได้จัดสร้างพระผงกายทิพย์รุ่นรวยทั้งแผ่นดิน ผสมมวลสารเส้นผม และจีวรหลวงพ่อคูณเป็นครั้งแรก โดยมีเกจิอาจารย์ชื่อดัง ทั่วสยามประเทศ เดินทางมาทำพิธีสวดปลุกเสกหลายวาระ เพื่อสร้างความขลังให้กับองค์หลวงพ่อคูณ ซึ่งศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณไม่ควรพลาด เพราะสร้างในจำนวนจำกัด โดยแบ่งเป็น2รุ่นได้แก่ พระมหากายทิพย์ไม่ปิดทอง องค์ละ 249 บาท และพระมหากายทิพย์ปิดทอง องค์ละ 449 บาท นอกจากนี้ยังมีองค์หล่อรูปเหมือน พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธจำลอง ขนาด 1 นิ้ว องค์ละ 1,499 บาท ขนาด 5.9 นิ้ว องค์ละ 3,999 บาท ขนาด 9 นิ้ว องค์ละ 5,999 บาท สนใจสั่งจองผ่านเบอร์โทรได้ที่ 098-668-8819 ID Line 083-838-9186 นายสนองหวังหยิบกลาง เลขานุการ ไวยาวัจกรวัดบ้านไร่ สร้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ องค์ใหญ่ที่สุด
นะครับ แล้วก็มีความหมายเพราะว่า พี่น้องประชาชนชาวโคราช แล้วก็ ชาววัด บ้านไร่นะครับด่านขุนทด แล้วก็มาจากอีกหลายๆจังหวัดทั้งประเทศนะครับได้มาร่วมในพิธี เททองนะครับ ในการที่จะหล่อ หลวงพ่อคูณนะครับองค์ใหญ่ ซึ่งจะมีขนาดหน้าตัก กว้าง 19 เมตรนะครับและก็สูง 27 เมตร แล้วก็จะประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านไร่ ซึ่งศิษยานุศิษย์และก็พี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องการที่จะสร้างขึ้นเพื่อ รำลึกถึงหลวงพ่อนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้วัดบ้านไร่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครบถ้วนเพราะเดิมที ก็มีวิหารกลางน้ำนะครับแล้วก็มี พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแล้วก็มีพระอุโบสถมีพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ทางวัดเนี่ยจะสร้างขึ้น นะครับเพราะต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มากราบไหว้แล้วก็บูชา แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้เรียนรู้ คำสั่งสอนต่างๆที่หลวงพ่อคูณ ได้มอบเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนนะครับเพื่อที่จะใช้เป็น พื้นฐานในการดำรงชีวิตให้มีความสุข ฉะนั้นก็เลยได้ร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับที่จะสร้าง หลวงพ่อคูณซึ่ง ผู้ออกแบบเนี่ยก็ได้นึกถึง บุคลิกหรืออิริยาบถของหลวงพ่อนะครับว่าหลวงพ่ออยู่ใน ท่าทางไหนที่ผูกพันกับพี่น้องประชาชนที่สุด นะครับก็ได้นึกถึงเวลาที่หลวงพ่อท่านยังอยู่และอยู่ที่วัด พี่น้องประชาชนก็จะมาให้ท่านเคาะศีรษะ นะฮะ ทุกท่านคงจำได้หลวงพ่อก็จะ นั่งยองๆแล้วก็มีกระบองบางทีก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์มาม้วน แล้วก็เคาะศีรษะแล้วก็จะให้พร หรือนักกีฬาจะไปแข่งขันที่ไหนก็ต้องมาหาหลวงพ่อ นักฟุตบอลนักมวยใครก็แล้วแต่เถอะนะครับฉะนั้นก็อยากที่จะเรียนเชิญนะครับบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนะครับ ได้มาร่วมกันนะครับมีจิตศรัทธาก็คนละเล็กคนละน้อยเพื่อให้การดำเนินการก่อสร้าง หลวงพ่อคูณนะครับองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง 19 เมตรสูง 27 เมตรนะครับได้สำเร็จลุล่วงต่อไปนะครับเพื่อที่จะได้เป็น สิ่งที่พวกเรา รำลึกถึงหลวงพ่อคูณตลอดไป
ครับวันนี้วัดบ้านไร่นะครับได้จัดให้มีพิธี พุทธาภิเษกนะฮะวัตถุมงคล งานหล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่วาระแรกนะฮะครับผมซึ่งวัตถุมงคลนี้จะเป็นเนื้อผงนะครับ บรรจุมวลสาร มีเส้นเกศามี จีวรนะฮะ เป็นมวลสารนะครับแล้วก็จะเป็น รูปหล่อองค์ต้นแบบนะฮะ3 นิ้ว5 นิ้ว9 นิ้วนะฮะ ซึ่ง คาดว่าน่าจะ เป็นที่อยากได้ของคณะศิษยานุศิษย์นะครับ ถ้าคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะฮะต้องการก็ สามารถสั่งจองได้ที่วัดบ้านไร่นะฮะ หรือไม่ก็ โทรสั่งจองได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 88819 นะฮะ
น่าเสียดายเวลาของรายการหมดลงซะก่อน ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube หรือทาง Facebook Fanpage Asia Morning และอย่าลืมติดตามชมรายการ Asia Morning ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับในสัปดาห์นี้โมโม่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ